แยกเพศนกง่ายนิดเดียวตัวผู้หรือตัวเมียมาดูกัน 5 เทคนิคเบื้องต้นเช็คเพศนกสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง
1. ถ้ายืนตัวผู้มักจะเชิดหน้าคอตั้ง จุกตั้งยืนสง่าส่วนตัวเมียจะยืนท่าเตี้ยกว่าไม่เชิดจุกลู่ไปหลังยืนนิ่งๆ 2. ลักษณะของจุกตัวผู้จะจุกตั้งเรียวแหลมดูคมชัดส่วนตัวเมียจุกจะลู่ไปหลังแล้วก็สั้นกว่าตัวผู้ 3. สีของแก้ม ไอ้แก้มสีแดงๆของตัวผู้จะคมเข้มเข้มชัดส่วนตัวเมียจะออกจางๆกว่าและไม่สด 4. เสียงร้องของตัวผู้จะมีหลายเสียงมีหลายเพลงเสียงดังฟังชัดแล้วแต่จังหวะแต่ตัวเมียจะร้องแบบเพลงเดียวเสียงสั้นๆ 5. วิธีที่แม่นยำที่สุดก็คือนำนกไปตรวจที่โรงพยาบาลสัตว์หรือตรวจที่แลบที่เขาสามารถตรวจและรับรองออกมาได้ส่วนใหญ่นกกรงหัวจุกจะใช้เลือดในการตรวจหาว่าตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย อาจจะมีองค์ประกอบหรือเทคนิคมากกว่านี้แต่สำหรับวันนี้ผมเอาแค่5เทคนิคนี้มาให้พี่ๆน้องๆสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง ลองนำเทคนิคนี้เอาไปใช้กันดูครับ